เจ็ดตัวเด้อ
ขายไปแล้วเจ็ด
ครับบ่โกหกเบาความจริง
หอยมีมุ่นนี่ยังพ่อ
บ่มีหุ่นยังมาถือกินกะสิขายจังหวะกะสิขายนี่ก็โตเดี๋ยวนี้
บ่มีมุ่นยังก่อนวะ ตัวละยักบาทพ่อ
ตัวนี้สาวหมื่นหมื่นพัน
หมื่นพัน
อยากหมื่นพัน
แม่ทั้งสองเลยบ่
ตัวนี้หมื่นหกพันหาแม่ทั้งสอง
หมื่นพัน
ครับ
หมื่นหกพันห้าร้อย
ครับ หกพันตัวมันจะหมดหมื่นหก
บ่ บ่มีมุ่นนี่ยังวันซะ
บ่มีมุ่นยังมีแต่ควายถือควายจะแต่ควายถือควายน้อย
มุ่นบ่มีแล้ววะ
เออจะพาไป
ขายถือเอา โอ้สุดยอดเลยครับ แข็งขนาดเลยที่เด็ดเลยนะครับ ปาดโอ้โอ้ แน่นอน หายาก นะครับรุ่นนี้ รอพร้อมมานี่ ผู้ขี่ก็รอพร้อมมานี่ นี่หน้าตา หัวเถียง <laughs> รอธรรมดาครับ มา มาแนวใหม่โมเมนต์มาคอยขม โมเมนต์มาคอยต้มมาขายโมเมนต์ตัวนี้ เป็นเกาหัด แจ็คถุงบาทละเกาหัดนี่ ถุงละหกสิบหาไหมครับ <laughs> เขียดเบิดแล้วเขียดเบิด จักรจันเบิดยังมาม่าครับ
ขายจักรจันทร์บ่ขาย แพงหลายบ่จะขาย
มันแพงหมดเดือนจักรจันน่ะ ขายเกาหัดแทน
อาม่าก็มาไว้ไว้ก็บ่ได้
มันเบิดบุญ
ขาย
มันเน่าบ่มันเบิดบุญบ่
ตายไว้
โอ้อันนี้บ่ตายไว้นี่ครับเกาลัดนี่ถุงละหกสิบบาท
สองถุงร้อยก็ได้
สองถุงร้อยก็ได้ โอ้ นี่ครับเอาย่างรุ่นไพ่เซ่ไปเลย เกาลัดครับ หุ่นไปแล้ว เกาลัดเกาลัด บรรยากาศคึกคักครับซื้อขาย ซื้อควายเขาคอกเต็มเลยครับพี่น้องคุณ ควายรุ่นหมื่นไปปลายนะครับผมคุณครับเต็มตลาดเลย รุ่นหน่อยครับขายดีมื้อนี้นะครับรุ่นควายเทิกหน่อยนะครับผม มาแล้วครับพี่น้อง สำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ วันอาทิตย์ที่สามมีนาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ตลาดนัดโคกระบือ บันยางครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้พ่อได้เลือกชมกันอยู่ครับมื้อนี้บรรยากาศคึกคักเหมือนเดิมครับ ควายเถิกขายดีครับรุ่นหมื่นปลายๆนะครับผมหมื่นกว่าบาทขายดี เอาแกเลือกซื้อเลือกหาหลายนะครับผม มื้อนี้มีควายเลี้ยงควายหยังนะครับผมพาพี่พน้องไปชมราคาควายล่าสุดนั่นครับไปครับพี่น้อง โอ้ ที่เด็ดอีกแล้วครับ นี่ครับซื้อไปขี่ ซื้อไปไว้ร้านกาแฟนะครับนี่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  ขึ้นได้ขี่ได้
บ่เฮาค่อยออกมาเบิ่งอะไรบ่เฮือเดี๋ยว
ปาด ได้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  นี่ โอ้สุดยอดเลยครับ แข็งขนาดเลยที่เด็ดเลยนะครับ
หูนี่เดียวเลยที่เด็ดครับ
ปาดโอ้โอ้ แน่นอน
หายากนะครับกล้วย
หายาก นะครับรุ่นนี้ รอพร้อมมานี่ ผู้ขี่ก็รอพร้อมมานี่
ขอบคุณครับ
นี่หน้าตา
อันนี้บ่เถียงครับ
บ่เถียง
ที่ก็รอ
รอธรรมดาครับ โอ้
ครับ
เอ้าปลดแมสลงได้ยังไงก็ได้ก็จะเห็น
ยังขึ้นโจรยังขึ้นโจร
เปิดราคาไว้
เปิดไปสามหมื่นห้าร้อยครับ
สามหมื่นอีกห้าร้อย
แม่นครับ
โอ้นี่ครับต่อรองได้อีกนี่นี่นี่เอาไปขี่ไปร้านกาแฟ
จุงยางอะไรได้สบายนะครับ
เอาไปขี่แท่นมาหรอปะนี่ นี่ครับแข็งดีครับหลังแข็งดี โอ้ที่เด็ดเลย สามหมื่นก็อีกห้าร้อย บักเทิกเผือกนะครับผมนี่ หนึ่งเดียวในตลาดมือนี่ นี่ครับ เผือกรอ
ร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบ
ความสูงประมาณร้อยสิบ
ออกมันขายหลาดหนึ่งซ้ำนี่แหล้ว
โอ้
นี่สามหมื่นก็ห้าร้อย
สามหมื่นกับห้าร้อยเอาไหมพ่อเอาไหม
โอ้ยหมูมันจะหัก แบบก๋วยเจ๋งเนาะนี่ก๋วยเจ๋ง
นี่ กล้วยเจ๋ง
อืมครับ
นี่
หมูมันน้อยๆ
หลังแข็งดีครับตัวนี้ขึ้นได้ขี่ได้ โอ้นี่ครับ สามหมื่น
สามหมื่นก็ห้าร้อย
กับอีกห้าร้อย ด่วนๆเลย ตัวเดียวพอมือนี่
ครับสู้น้องขายเบิดแล้วครับผม
ขายไปแล้วเหลือตัวเดียวสุดท้ายที่เด็ดเลยเอาเบอร์ติดต่อไปอีกครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสามครับ
สี่เจ็ดสามสาม
มาตรฐาน
สุดยอดเลย
ย่านราชสมดีครับ
นี่ครับหอยยันมันลาดส้มดีนี่ครับนี่
ก๋วยเจ๋ง
กล้วยเจ๋ง น้ำ
สามหมื่นกับห้าร้อย
แข็งแรงดีขนาดเลยแข้งขา สูงกับประมาณร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบเซน
กล้วยสี่ปีแล้ว
กล้วยสี่ปีแล้วอืมนี่ครับ ที่เด็ดเลย โอ้พระเอกครับมือนี่ พระเอกตัวจริงเอานี่แหละครับ แม่สาวน้อยสวยๆเนี่ยเบื้องล่ำโตโอ้เขาท่าตัวนี้ นี่ครับเบื้องท้ายเบื้องดากพ่วงหาง แม่สาวน้อยครับรุ่นร้อยยี่สิบห้าครับความสูงประมาณนี้ เปิดเจ้าบาทพ่อ
สองหมื่นสิบห้าร้อยครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยโอ้นี่ครับ นี่หน้าตาหน้าตาดีพร้อม เบื้องเขาคุ้ยกับสิบประมาณ แปดเดือนขึ้น ปีประมาณบ่เกินปีนี่แหละเอา ส่วนสูงร้อยยี่สิบห้า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับสูงร้อยยี่สิบห้าครับประมาณนี้ยี่สิบถึงร้อยยี่สิบห้า อันนี้เพื่อมีผู้มักอยากได้นะครับผมนี่ แข้งขาเกือบเรียบ ถ่ายงามดีอยู่พ่วงหาง เบิ่งชัดๆไก่ๆน้ำกันนะครับนี่ ยังเป็นควายน้อยอยู่ควายสาวหน่อย เดี๋ยวเบิ่งหน้าตา โอ้นิสัยเชื่องดี ตัวนี้มักน้ำเพลินอยู่ครับสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอาเบอร์โทรไว้พ่อ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
สี่ศูนย์สองศูนย์
สี่ศูนย์สองศูนย์ครับผม สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ งามดี ควายสาวหน่อย แม่สาวน้อย นะครับผมตัวนี้เหมาะอีกตัวหนึ่งครับ
เจ็ดตัวเด้อ
ขายไปแล้วเจ็ด
ครับบ่โกหกบ่ความจริง
หอยมีมุ่นนี่ยังพ่อ
บ่มีหุ่นยังมาถือกี่ก็สิขายจังว่าก็สิขายนี่พ่อโต
บ่มีมุ่นยังก่อนวะ ตัวละยักบาทพ่อ
ตัวนี้สาวหมื่นหมื่นพัน
หมื่นพัน
อยากหมื่นพัน
แม่ทั้งสองเลยบ่
ตัวนี้หมื่นหกพันหาแม่ทั้งสอง
หมื่นพัน
ครับ
หมื่นหกพันห้าร้อย
ครับ หกพันตัวมันจังบ่หลงหมื่นหก
ม มมีมุ่นนี่ยังวันซะ
บ่มีมุ่นยังมีแต่ควายถือเพิ่นจะแต่ควายถือควายน้อย
มุ่นมมีแล้ววะ
เออจะพาไป
ขายถือเอา
เพิ่นให้อยู่
โอ้นี่ครับนี่นี่หน้าตา เดี๋ยวเบิ่งลำโตช่วงท้าย
คุณธนี
นี่ครับ
เบิ่งน้องพ่อใหญ่จับเอา
หมื่นหนึ่ง แม่นบ่
หมื่นพันห้อง
หมื่นพันตัวนี้ดิ
เออ ตัวนี้มือสองตัวนี้หมื่นหก
หมื่นหกกับหมื่นพัน
เออมันจะจะบาบาสองมันสิหลง
มันสิหลง
มันรักหมื่น
ง่ายๆตัวละหมื่นไปโหลดมันยังนับง่าย <laughs> นี่ครับของพญาแตะขายไปแล้วเจ็ดตัวมมีมุ่นนี่ยังเพิ่นว่าขายถือเอา
ตัดสินใจ
อันนี้ตามราคาเด้อพี่น้องหมื่นหนึ่งพันหมื่นหกพันขวามือ แม่เดียว
เออ
แม่เดียวนะครับผม
เอ้า
เอาเบอร์โทรไว้พ่อ
พญาแต่ควายถือลูกมันแลนนะผู้บ่าวบด
ลูกมันเป็นแลนครับผู้บ่าววะล่ะ
เออลูกแม่ทั้งสอง
โอ้
ก็มันอยากเขี้ยวแต่หน่อยแท้บาสันดอก
ส่วนสูงประมาณร้อยเส้าหาบวกครับแต่ละตัว
เออ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
พอจะแต่ควายถือควายงามแป้งแซง
กล้วยหน่อย
ควายน้อย <laughs> ควายน้อยบักตาลก็มีเด้อลูกตาลเดี๋ยวจะกินไหม
<laughs> ลูกตาลก็มีครับผม
เออ หนาหนาเด้อ
สดจากไร่เป็นบ่พ่อ
สดจากสดสดจากต้น
จากต้นเลย
ครับมันเป็นไรต้นเด้อพอจะแตะ
คืนเองเลย
พายกระมือขึ้นมาได้ดอก
<laughs> มีพนักงานคืนให้พร้อม
<laughs> ถอดกับมือ แม่ลูกลูกลูกชายขึ้น
ครับผมโอ้ที่เด็ดครับ
เออที่เด็ดที่เด็ดอ้าวพอจะแตะชุบชุบ
เอานี่ละพ่อใหญ่แต่ควายถือก เหลือสองบ่มื้อนี้
เออ
เอาราคาจักบาทพ่อ
ตัวนี้แปดพัน
หมื่นหนึ่งแปดพันซื้อ
แปดพันนี่ซื้อนี่
แปดพันซื้อตัวเถิกบ่
แม่
ตัวแม่พร้อมห่วยแปดพันซื้อตัวนี้ละพ่อ
ตัวละหมื่นเจ็ดสิบห้า
หมื่นหนึ่งอีกเจ็ดร้อย
หมื่นเจ็ดสิบห้าร้อย
หมื่นเจ็ดร้อย
ห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นี่ครับตัวนี้ แม่บักใหญ่ตัวนี้
อ๋อด้วยสามด้วย
แม่สาวคือกัน
เออ
แม่สาวต้องคูตัวนี้แปดพันบาทเฉยๆซื้อๆประมาณเมตรสิบ ไอ้ตัวนั้นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถูกอยู่นะพ่อเนาะ
เออที่กี้มันก็สองหมื่นกว่า
ตะกี้มันก็สองหมื่นกว่าครับตัวนี้เพื่อนว่านี่หน้าตาหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่สาวหน่อยสวยๆนี่ครับสองตัวของพ่อเราตัวนั้นสูงประมาณร้อยสิบห้าตัวนี้ร้อยสิบประมาณนี้ แต่ว่าหางบ่ได้ใส่เบอร์โทรคือเก่า
บ่ครับ
มาเลาะเบิ่งเอา อันนี้เบื้องบรรยากาศเบื้องต้นนะครับผมนี่ เลี่ยมโตก็ดีอยู่ พ่วงหาง พอลองบริษัทเบอร์โทรศัพท์เด้อพี่น้องนี่ครับเบื้องน้ำกันเบื้องต้น นั่นละประมาณนี้ครับพี่น้องอ้าวสาวหน่อยขีตาผุครับ ตัวนี้ห้องไว้หมื่นหนึ่ง
ครับผม
มองขายก็สิไต่หมื่นอยู่เนาะ
ไต่หมื่นครับไต่หมื่น
ไต่หมื่นมองขาย
เก้าพันเลยขาย
เออเก้าพันขาย เจ็ดพันขายไปได้
เจ็ดพันขายไปเลยครับ
นี่ครับแม่สาวน้อย เก้าพันขายได้ตัวนี้เด็กขีตาพูดนี่เด็
ตัวนี้มองขายเดี๋ยวหมื่นสอง
หมื่นสองร้อย
หมื่นสองพันครับ
หมื่นสองพันนี่ครับตัวนี้หมื่นสองพันมองขาย โอ้ครับตัวนี้หมื่นสองพัน ตัวนั้นสูงประมาณเมตรหนึ่งตัวนี้ประมาณเมตรสิบนะครับผม หมื่นสองเอาเงินตัวนั้นเก้าพันเอาเงินเก้าพันบาทเฉยๆ บ่มีหมื่นตัวนั้นครับ ตัวนี้หมื่นสอง พ่วงหางดีเนี่ยพ่วงหางช่วงท้าย แม่สาวหน่อย รุ่นยานุ่มเนี่ยเนาะ ยานุ่มมาแล้วใหม่ๆ
บ่ยาแต่คนขายเหรอครับ
บ่ยาได้คนขายหมดแล้ว นี่ครับแม่สาวน้อย พ่วงหางดีครับพ่วงหาง หมื่นสองมองเอาเงินตัวนั้นเก้าพัน เอาเงิน ตัวนี้เก้าพันบาทครับแต่ว่าไปเลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็สิใหญ่ขึ้นมาเองอยู่ดอก
ไงครับไงว่าแม่
เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็สิใหญ่อยู่ครับ ราคาต่อรองได้อีกเอาเบอร์โทรไปอีก
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ครับผม
นี่ละใครอยากได้โทรมา นี่ละราคาเบาๆครับเก้าพันบาทเอาเงินโลดตัวนั้นหมื่นสอง ตัวเพียกันแม่นบ่
ตัวไหนกันแม่ครับหมื่นห้าพันห้าตัวน่ะ
หมื่นห้าพันห้าร้อยตัวเถิกกับตัวแม่
ตัวแม่ครับตัวแม่
โอ้เผือกตัวแม่ครับตัวนี้ของเพิ่นเดียวกัน หมื่นห้าพัน ห้าร้อยเผือกสาวคือกัน เผือกสาว เพื่อนขี่ได้กระทั่งนั้นครับเพื่อนขี่ควายเพื่อนนั่นแหละ หมื่นห้าพันห้าร้อยเป็นแม่สาวเผือกสูงร้อย ร้อยเส้นนี่แหละ ประมาณร้อยเซน หมื่นห้าพันห้าร้อยครับสาวเผือก สาวเผือกบ้านนา นี่ สูงประมาณเมตรหนึ่ง นี่แหละครับเป็นรุ่นยานมใครอยากได้ก็จังโทรมายามเพิ่นเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง นะครับผมเอ้าแม่ต่อครับบัดนี้แม่สาวน้อยคือกัน แม่นี่เจ้าบาทครับ
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นก็อีกห้าร้อย สูงร้อยเศร้าอยู่บัดนี้ ร้อยยี่สิบบวกนิดๆนะครับตัวนี้สองหมื่นก็อีกห้าร้อย แต่ว่าลำตัวดีเนาะเกือบเรียบง่ายดี สองหมื่นห้าร้อย อันนี้เบิ้งท้ายเบิ้งดากให้ โอ้ แม่สาวหน่อยเงาหางใหญ่ดีตัวนี้ เงาหางใหญ่ดี เอาไปเพี้ยนเอา ต่อรองได้อีกครับสองหมื่นก็อีกห้าร้อย สูงร้อยยี่สิบบวก แข้งขาเบิ้งเอาเด้อพี่น้องแข้งขาเกือบเล็บใหญ่ดีอยู่ มาสิเบิ้งหน้าตาให้ถ่ายดีอยู่ ถ่ายเงาหางใหญ่ดี มีแถมมันแถมมัดพร้อมหมด <laughs> แถมเหาจังหน่อย ตาแต้มดีอยู่ครับเงยหน้าขึ้นนี่ละเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเออเนี่ยหน้าตาตาแต้มอยู่ครับ เขาเบิ่งหยังแต่ประมาณเกือบปีเนาะสูสีประมาณปีนี่แหละบ่เกินนี่เหมาะอยู่อ้าวสองหมื่นก็อีกห้าร้อยเบอร์ติดต่อไปครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
ห้าห้าสองห้า
ห้าห้าสองห้านะครับผมตัวนี้สองหมื่นก็อีกห้าร้อยต่อรองได้เบิดมือคือเก่าเหมาะอีกตัวหนึ่งอันนี้ไปงบน้อยๆครับแม่ลูกสองหมื่น
สองหา
สองหมื่นห้าลูกตัวแม่ย่างดี
แม่ยังอยู่
โอ้นี่ครับตาแต้มดีนี่ลูกเพื่อนเขาท่าอยู่ซื้อไปแล้วเขาก็ไปกาให้ลูกมันใหญ่ๆเขาก็จังขายบ่ผิดหวังครับแบบนี้ลูกใหญ่มันก็เกินสองหมื่นอยู่แล้วนี่แม่มันก็สมได้อีกจังหน่อยนี่นี่ครับ
นี่ใหญ่เอามาพูด
สองหมื่นห้าพันบาทนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่แม่สูงร้อยยี่สิบเก้านี่แหละนี่ครับตัวนี้เด้อพี่น้องราคาก็ต่อรองเอาไปเลี้ยงเลี้ยมโตถือว่าใส่ได้สมราคาเพิ่นอยู่ครับตัวนี้ใครอยากเอาไปเลี้ยงต่อรองเอาจักหน่อยนี่ครับสองหมื่นห้าเพิ่นห้องไว้นี่ครับเบิ่งถ่ายเบิ่งหยังเดี๋ยวซื้อเอาลูกมัน
เอาเบอร์โทรมาเนี่ยเสีย
ซื้อเอาลูกมันเบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
หกหนึ่งศูนย์เก้า
หกหนึ่งศูนย์เก้าสองหมื่นขึ้นมันขายสองหมื่นเท่าไรขาย
สองหมื่นหา
สองหมื่นห้าร้อย
หาพันร้อยสามสิบกว่าเจ้าแมว
ตกใจเบิด เออเอานี่แหละครับใครอยากได้โทรมายามมึงซื้อเอาเพราะว่าลูกมันมันสิง่ายเป็นหนาอยู่
เออแม่ก็สิออกลูกอีก
ซื้อเอาลูกมันซื้อแม่แถมลูกซื้อลูกแถมแม่นี่แหละเบาๆแม่สาวเป็นลูกสาวของภูเขาไฟบ่ลูกสาวภูเขาไฟเปิดไว้สองหมื่น
สองหมื่นแปดพันหา
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
แม่น
หน้าทึกดีเงียบหน้าตาบักข้าวเกือบเรียบสองหมื่นแปดพันห้าร้อยแม่สาวน้อยนี่ครับเลี่ยมโตเบื้องโดยรวมก่อนพี่น้องตัวนั้นดิลูกสาวกุดอนเมื่อนเท่าไหร่สองหมื่นหกพันห้าร้อยสองหมื่นหกพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเบื้องเอาเด้อพี่น้องนี่ครับใกล้เคียงกันนั่นแหละเลี่ยมโตพ่วงหางข้างไทยเบื้องเอาเบื้องต้นนะครับส่วนสูงกับประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับยี่สิบบวกบวกเรียบโตดีอยู่สองหมื่นกว่าบาทควายก็สิประมาณแปดเดือนนี่บ่
ว่าไปจักเดือนครับ
เจ็ดแปดเดือนนี่แหละสิบเดือนโอ้ตัวนี้ก็หนาใหญ่ดีเฮือน
ตัวนี้จังแปดเดือนกว่านี่เขาวันจับเหลี่ยม
หัวโหนกดีเลย หัวโหนกดี
หัวโถนดีเลย
เออ
เห็นบ่หัวบักซ่าอุดรครับ
นี่หน้าตาแต่ละโต สาวทั้งคู่ สาวหน่อย เอาเอาเบอร์ติดต่อไปครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
บินทุกเบอร์นะครับบินทุกเบอร์ รับเงินด้วยครับบินทุกเบอร์อยู่กลางสนามนี่แหละ
แม่สาวน้อย นี่
เห็นแหละคนใจเลยได้ป้าเอาด้วยแตะอยู่เขาละ
นี่ครับเลี่ยมโต
ป้าเอา
โอ้
ทุกเบอร์นะครับบินตรงนี้นะครับ
สองหมื่นกว่าบาท เขาท่าอยู่
ยืนอยู่กับผมนี่มา
ท่ายดี
บินทุกเบอร์ครับ
เบอร์โทรเดียวกันเนาะ
มาเอาเงินครับ
อ่าเบอร์โทรน้ำกันนะครับผม
สื่อไปนั่งใจเนี่ยเด้อครับเด้อมาหลับเอางานนะครับ
นี่ อ้าวโคมที่เด็ดครับบาทนี้เพิ่นว่า เป็นโคมแม่ลูก
อันเพิ่นได้รถแล้วเพิ่นซื้อใส่อีกหลายตัวอยู่เพิ่นว่า
แม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกโตเถิก
ตัวนี้ก็ซื้อไปได้แน่แล้วล่ะ
ลูกเพิก
ต้นเนี่ยเป็นลูกไผ่ครับลูกเถิกนะ
ไอ้ลูกบ้านๆหรอกครับ
ลูกบ้านๆแม่เป็นสายอุทัยแม่สูงหลายไหนครับ
ตาแม่เพิ่นสายอุทัยครับ ร้อยสามเจ็ดสามแปด
ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับ
ครับ
เป็นโคมแม่ลูกลูกที่ใดครับตัวยืนอยู่นี่
ลูกเพิ่นนี่เพิ่นในว่าลูกตัวที่อันสองครับ
ลูกที่สองหน่อยเนาะนี่ครับเบื้องหน้าตา สูงร้อยสามเจ็ดสามแปดครับแม่บักยังไงอ่างๆนี่ใครอยากเอาไปพัฒนาต่อลูกยังน้อยอยู่
เอารถแล่นทั้งกุดกระปุ่น
มากพอได้กระสมได้อีก
รถไปทั้งกุดกระปุ่นมารับงานเนี่ย
แม่นครับมันมันคืนละครับ
ไปเหยียบกับระเบิดไว้
หัวอ้วน
<laughs> มันคืนละ
เปิดราคา
ว่ามัน
รถแล่น
ไว้
มันบารถ
ทั้งกุดกระปุ่นมารับงานนะ
เปิดไปห้าสิบเนี่ยครับ คุยกันได้ครับ
หาหมื่นพอดี
แม่นคุยกันได้
บาทนี่ครับ
ซื้อกล้วย
แม่บักใหญ่ๆครับเปิดไว้หาหมื่นพอดี
สีบางไม้ว่ากัน
ครับ
นี่ละ
ต่อรองได้
ต่อรองไงครับ
นี่ครับต่อรองได้
ต่อ
ผมอูกลาง
สูงร้อย
มาต่อมา
น้ำหนึ่งผมบอก
สามเจ็ดสามแปด
ต่อ
แล้วตั้งแต่เช้าแล้วสีบางไม้หมื่นเจ็ดพันหาเงินมาจ่ายเนี่ยว่ากัน
โทษว่าต่อรองได้มาแม่บักหลามาพี่ มาแม่
อยากไปเด้อสีบางไม้แบบนี้เด้อ
แบบหน้าตา
อ้าวอยู่ว่านี่ละตลาดนี่
ลูกเพิ่น นี่ครับล่ำโต
อยู่ตลาดนี่ที่แต่สีบางไม้
ล่ำโตพ่วงหางช่วงท้าย
ครับ
ขึ้นรถก็เลยบาทนะครับผมตัวนี้
ครับสีบางไม้เด้อครับสื่อข้อยน้ำหมอ
ขึ้นรถมาก
เปิดไว้ห้าสิบพอดี
อ้วนๆ หมื่นเจ็ดพันหาพอละ
โอ้เขาท่าอยู่ครับ
เออหมื่นเจ็ดพันหา
พุ่น
เอาเงินมาจ่ายไปเนี่ย
กำลังยืนซ้อมอยู่พุ่น
เป็นเนี่ยหาเจ้าอยู่เลย
มากแล้วว่า
นี่แหละผมจำตลอดว่าสีมันใหม่มันป่วงโคตร
ห้าสิบต่อรองได้ ย่างย่างนี้อีหลายย่างย่างนี้นี่ครับเบิ้ง
โคตรไปด้วยแม่ล่ะ
น้องจ้าครับ
เบิ้งลำโต
โคตรถึง
อ้าวไหวมากพอดีพี่น้องนั่น
แม่นบ่ แม่นเป็นชื่อเจ้าว่า
ย่างพุ่น
หมื่นเจ็ดพันหา
นี่ครับแม่บักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่ๆ อ้าวมันตื่นกล้องเดี๋ยวฝากเบอร์ติดต่อไปครับ
นั่น เออเราซื้อดีเราซื้อแล้วก็สี
ไอ ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ครับแปดหนึ่งแปดครับ
แปดหนึ่งแปด
อยู่ในตลาดนี่สีเมืองใหม่ว่า
เก้าสามแปดเจ็ดครับ
เก้าสามแปดเจ็ด
มันแปดร้อยคนคุณ
ครับผมชาติครับ
ครับ
อำเภอ
อ่า พี่บุญมังสาหารเท่าครับ
มันต้องชัดเจนเลยล่ะ
พิบูลมังสาหาร
โยดอนจิกครับดอนจิก
ครับผม
พยายามเสมอเลยว่า
ใครอยากได้โทรมาต่อรองเอา
ได้ได้ครับ
จำเขาไว้นะเมียทายบัตร
มือนี้มีโคมเดียว
มื่อนี้มาคมเดียวครับ
ประจำตัวเขาไว้ทาย
มาโคมเดียว
เอามาเรียนซื้อ
ลูก
อุ่นเครื่อง
ๆ บ่เคยเข้าสนามหรอกครับเอามาเรียนซื้อๆเพื่อเช็คเรตติ้งเบิ่งนะครับ
เช็คเรตติ้งเบิ้ง ห้าสิบครับแม่ลูก
ครับครับ
เปิดไว้
เอาหารถไปขุดกระปุ่นนี่เพื่อนเนี่ยอยู่นาพ่อเพื่อน
อ๋อพอดีเสียงประชาสัมพันธ์กันอยู่ไกลๆนั่นพี่น้องเอามันมันครับผม
ครับขอบคุณครับผมครับ
ครับผม อะไรนะครับ
ผมอยากพี่น้องบ่ได้เงิน
สองหมื่นสามร้อย
นะครับนะ
สองหมื่นสามพัน ว่าเล่นว่าเล่นพี่น้องหยอกหยอกสองหมื่นสามพันบาทครับตัวนี้นี่ครับนี่นี่นี่หน้าตา
ลูกก็เจ้าไว้มันจะนำ
โอ้ แววตาเชื่องดี
แม่น
เมื่อกี้มาให้ผมประกาศว่าสีเมืองใหม่ว่า
นี่ครับบักพร้าวใหญ่แข้งขาเกือบเล็บดี
จะสีเมืองใหม่รวดอยู่นี่
ส่วนสูงร้อยยี่สิบห้าบวก
จักสิหาไผแบบ
นะครับผม
ยืนอยู่นี่ทราบลาคุณไม่ได้สีเมืองใหม่
ครับ หนาดีเนาะ
ครับมันก็บ่ชัดเจนนะครับนะ
ครับผมจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์
ครับผม
ผมว่าจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์
เอาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
สองหมื่นสามพันบาท
เอาใหม่
เออ
ขายให้ไผละขายลูก
ต่อรองเอา
ไปเลย
ต่อรองอีกจักหน่อยครับนี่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 
บ่หูจักได้มันนี่ยิ้มตื้อๆได้ยิ้ม
เอาจูงโซ่ไปทั้งหุ่นเออจูงไปมองคนหลายๆหุ่น
มันกว้างโพด
นี่ครับลำโตดี
มันต้องให้แคบ
หมื่นเจ็ดแล้วบ่นี่
แม่นแม่นแม่นมันเจ็ด
ขายให้ในกอในกอยัง
เอาแม่ ให้ให้หลายกว่ากันให้ผู้นั้น
จำกันไว้บ่ได้มันบ่แม่น
ฮะ เท่าไหร่หมื่นเจ็ดบ่
หาเอาเงินที่มันยาก
นี่ครับเบิ่งลำตัวกันเบิ่งลำตัว เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งซอยกัน
บอกแล้วว่าลงสีเมืองใหม่ก็ลงไผลงบ้านแจ้งกอกบ่
เพียงไหนครับ มาตรฐานบ่
บ้านเลขที่เท่านั้นเท่านั้นตำบลนั่นตำบลนี้ตำบลว่าเลี้ยงสีเมืองใหม่
เกือบมาตรฐาน
ธรรมดาอยู่
ว่าไปเนี่ยอันนี้ลงสีเมืองใหม่เลยบ่
ธรรมศาสตร์ธรรมดา
โอ้ย
จากสองหมื่น
ไปด้วยพี่น้องเอาไหมเอาไหม
เท่าไหร่สองหมื่นสาม
ครับ
ไอ้นี่ผมไปเปิดเบิ่งอีก
มองมองเอาเงินจากบาทวันนี้
ช่วงบ่ายผมไปเปิดเบิ่งอีก
<laughs> หมื่นเจ็ดบ่ เอาตัวไหนได้
ลงตะการ
หมื่นเก้าบ่
ตะการมันมีจักตำบลมีจักอำเภอ
ผมจะผม สูงสุดผมซื้อมนเก้าเพิ่นยัง
เอออำเภอตะการมีจักตำบลเหมือนไรทงกุดย่าเลี่ยม
เพิ่นว่า หลักสอง
เหลือแต่เหลือแต่ตกลงกัน
แม่นครับ
ลงวลินนี่คือกัน
โอ้เขาทายครับ
ผู้บอกผู้เมือง
ตัวนี้เป็นแม่สาว
เป็นแม่สาวครับแม่สาวพร้อมสมครับ
พร้อมผสม
แสนตอกแสนสุข
งามอยู่ครับเหลือแต่เจ้าของมันจะให้บ่
ลงวลินนี่ พี่น้อง
เป็นบ่
นี่กับวลิน
ฮะ
เดี๋ยวเรื่องนี้
อ๋อคือต่อจากซื้อง่ายขายของไงแม
เบอร์ไหน่ล่ะเบอร์โทร
แถวมาย่าแถวแถวนี่กับวลิน
ศูนย์หกห้า หกสามห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
ตะการครับ
เท่าไดขาย
มองขายเสียวสองหมื่นพันครับ
อ๋อสองหมื่นก็บ่ได้
ว่าทำไรครับ
<laughs> คิดโดนคิดโดนคิดโดน <laughs> ต่อรองเพิ่นเบิ่งเอามันมันครับผมอันนี้เบิ่งบรรยากาศการต่อรองกันจักหน่อยครับ ไฟหมื่นเก่านะครับผมเพิ่นยังได้สองหมื่นก็อีกพัน นี่ครับเอานี่ละบรรยากาศเท่า นี่เด้รออีหลีเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แม่ลูกลูกโต
แม่ลูก อ่า
โตถึงตัวแม่ล่ะ
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เอาคมนี่เปิดราคาไว้
อ่า สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับผม
แม่บักใหญ่ๆนี่บ่ครับ
ครับแม่ใหญ่ๆเนี่ย
แม่มันสมหรอเรื่องไหน
เขาว่าสมแล้วครับแต่ว่าติติดบ่ติดบ่หูนะครับ
จังมาจกเบิ่งเอา
ครับผม
ตรวจเบิ่งใบเบิ่งได้ ขั้นได้แยกแล้วครับ
อ่ะ
ขั้นแยกแล้วมันไหน
แยกมันนี่แม่มันก็อยากได้สามหมื่นสองครับ
แม่สามหมื่นสองลูกแล้วครับ
ลูกมันก็หลายกว่าอันสี่หมื่นอันหมื่นห้าพันครับ
อ๋อ <laughs> ลูกลูกก็สี่หมื่นลูกก็หมื่นกว่าบาท
ลูกก็หมื่นกว่าบาท
กำลังเพิ่งกำลังต่ออยู่ครับ
ครับครับ
ลูกมันเงินหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นสองครับ
แม่สามหมื่นสอง น้าอ้างดี
ส่งพี่อันยี่สิบโล
ส่งฟรียี่สิบโล
แต่ว่าสไนโคโล
ส่งฟรียี่สิบโลวะ ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบกว่า
ครับ
สามสิบห้า
กล้วยสูงร้อยสี่สิบนี่
ส่งฟรี สามสิบโล
ทั้งแม่ทั้งลูกสุทธิวัฒน์
ครับผม ครับผมเดี๋ยวแจ้งหน่อยพ่อจัดให้เอาเบอร์ติดต่อไว้
เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ถึงกันสามสิบแปดแล้วกล้วย
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
แต่เขาว่าสูงร้อยห้าสิบยังสูง
สองหนึ่งสี่หก
สองหนึ่งสี่หก
ร้อยสี่สิบห้าเขายังบอกเป็น ครับผม
นี่ครับตัวนี้
ดาราดาราเลยซี่วัดเลยดิ
ดารา <laughs> ดาราตัวจริงกัน
หัวหน้าซี่ฟังมูลเนอะ
นี่
มูลไก่ซี่มัน
ซีชีวัตไปว่า
กันกับลูกมัน
เอาเบิ้งบาทนี่ใกล้ๆกันเลยวันนี้ แม่กับลูกบ่ครับบาทนี้
แม่กับลูกนะครับนี่
ปาดที่เด็ดเพิ่นลูกโตเถิกอย่างดี
ลูกเลิกรู้ครับสุทธิวัฒน์
คุณ นมมันนมมันปาด โคมนี่เปิดราคาไว้
ซื้อมาแปดหมื่นมาขายสามสิบแปดขายเลยแล้ว
สามหมื่นแปด
แม่นจะซื้อแต่แม่มันเนี่ย
ฟังบ่ผิดบ่
ว่าวันเมาบ่เฮ้ย
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดพันออกลูกมาหางดอกผมขายเลยลูกเถิกซ้ำ
แน่ลูกเถิกอย่างดีวันนี้
มาผม มองมองผมจะเอา
เอามานอกพี่พ่อพี่พี่เอามาลงลงพี่
เอ๊ะซื้อแปดหมื่นเนี่ยมาออกลูกหางดอกลูกเถิกหางดอก
ว่ามันมันสมพออันพ่อเผือกพ่อคือหาง <laughs> เดินหน้าไว้อีละ เอาเบิ้งที่เด็ดเพิ่นสูงร้อยสี่สิบอยู่วันนี้
ว้ย
สามเจ็ดสามแปด
สามแปดแล้วครับนี่
นี่ครับเบิ้งโค้งสร้างครับแม่บักใหญ่ๆ
นี่
แต่ว่าอาจสิสมพิษพ่อบ่
มันอาจจะสมพิษพอเขาว่าเขาว่าเขาสมก่อนจะเลื่อนมามันออกหางดอกผมเลยเครียดนี่
<laughs> สมพิษพ่อ ครับอืม
ผมบ่พอใจผมขายเลยสามหมื่นแปดนี่
ซื้อแปดหมื่น
อ่า
ขายสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดได้ลูกพร้อมนี่
ในลูกพร้อม
เออ
เอาไปเพี้ยนเอา
ผมเครียดว่าสมก่อนจะเลื่อนมันก็สิมาออกมาหางดอก
โอ้นี่ครับ
ออกมาหางดอกขายเลย
ที่เด็ดอีกโคมหนึ่ง
เอาเรื่องกับหมอผมที่
อ่า
<laughs> นี่ครับ
ก็หมอหมดแล้ว
หน้าตา
ซื้อแปดหมื่นขายสามหมื่นแปดได้ลูกพร้อม
โอ้ นี่ในลูกพร้อม
ซื้อแต่เมียมันได้ครับนี่แปดหมื่นนี่
ครับโอ้ตอนมันท้อง
ตอนมันนอนท้องซ้ำ
อืมมาสวมเอาเองอีก
แม่น
โอ้นี่ครับ
ท้องได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นจักติดบ่ติด
เอาเอาเบอร์โทรไว้พ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสี่สี่
สองห้าสี่สี่
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
ครับ
นี่
เสียเหนือคนหลักถิ่น
เชียร์เนอร์คนรักถิ่น
คนอำเภอทุ่งศรี
นี่ครับคนรอคนรอ <laughs> นี่ครับ เบิ้งถ่ายแม่มัน
อ่านไปบ่ลูกเลยแต่ว่าลูกนี่มุกของเขาอีหลีครับนี่มุกอีหลีครับนี่
ถ่ายแม่พ่วงหาง โอ้นี่ครับเขาท่า
ลูกเก้าเจริญมันอาจสิแมนอยู่
มันอาจจะแม่นได้ทั้ง
เพราะว่ามันมีท่ายาดแม่มันอาจสิเป็นข้อหางดอกก็ได้
แม่มันอาจจะเป็นยามัน
เออ
อืมเป็นยาเป็นยาของยา
มันยามันหยังมัน
แม่ยามันไม่ใหญ่มันอาจจะเป็นหางดอก
ยามันเคยเว้าพื้นคนมันลูกมันหลานมันก็มาเว้าพื้นคน
<laughs>
เป็นสั่นตัว
เอาเบอร์โทรอะไรอีกหรอ
แต่หมอนี่มันมันเคยปูยามันเคย
เบอร์โทร เบอร์โทรไปอีกนะ
ค่อยเคี่ยวมันก็เลยเคี่ยวน้ำ <laughs> ก็เลยเคี่ยวเลยปู
<laughs> เอาเบอร์โทรอีกครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสี่สี่
สองห้าสี่สี่
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
อ่า
นี่
การเปรียบเทียบแต่หมอนี่มันไม่เคยดื้อมันดื้อได้ปูมัน ปู ปูเขาเคยดื้อ เขาเคยได้ลูกได้เมียหลายคน
โอ้ เขาท่าเขาท่า
เออ
เนี่ยนี่
เบิ่งเอาเลยครับนั่นสุติวัฒน์เบิ่งเลยอ่างความอ่างความเลิกมันนั่น
หนาดีครับ
สายอำนมเขาน่ะ
เอ้า ใครอยากได้โทรมาด่วน
ด่วนครับด่วน
นะครับผมนี่ด่วนๆเลยเอ้าแม่ลูกครับสองหมื่นสามพันบาทนะ นี่ครับนี่หน้าตาแม่เพื่อนลูกตัวแม่ตัวผู้แล้วนี่ ลูกตัวผู้ สองหมื่นสามพัน แม่สูงร้อยสามสิบ สามสิบบวก ครับตัวนี้นี่ครับนี่นี่เบื้องเรียบโตอันนี้แม่อันนั้นลูก สองหมื่นสามพันเอาเบอร์โทรไปก่อนได้
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
หนึ่งสามหกเก้าครับ
หนึ่งสามหกเก้า
ครับผม
ฟังบ่ผิดกับสองหมื่นสามพัน ซื้อแม่แถมลูกซะ นี่ครับลูกกับลูกตัวเถิกลูกมันใหญ่นี่ก็ได้ขึ้นนะตัวนี้ นี่ ลูกมันใหญ่ก็จะได้ตัวสองหมื่นสามหมื่นนะครับผมนี่ เอาไปเพี้ยนเอาเด้อพี่น้องนี่ครับ เลี้ยงลูกมันบ่พอข้าวหรอก แม่นกับไปสมเอาไม้เอาตามสภาพเพื่อนนี่แหละราคาก็เบาๆ จักสิว่าจังไหนล่ะบาดนี้ราคาเบา สองหมื่น สามพันบาทนะครับ แม่ลูก แต่ว่ากับ ปาดม่วงไหนกันละ นี่ละสภาพเพื่อน เพิ่งกูเฒ่าต่อรองกัน ตัวเถิกบ่พ่อ ตัวเถิก ขายแปดพันหมอหรือห้องแปดพัน
ห้องแปดพัน
ขายเท่าไหร่พ่อหกพันหมอหรือเจ็ดพัน
หกมากไปไง
รอดหกมา <laughs> กำลังเจ็ดพันห้าร้อยกำลังต่อรองกันหกหกบ่ขายยังขายบ่ได้เพิ่นว่า ขนาดเจ็ดพันห้านี่ขาย โอ้นี่ครับนี่นี่
ไงรถพวกกันขายเป็นยัง
นี่ <laughs> ให้รอดหกเป็นขายยังบ่ดี มันขายยังบ่ได้บ่ดี เอาเบอร์โทรไปพ่อมีบ่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามเก้า
สองสามเก้า
เจ็ดหกสามสอง
เจ็ดหกสามสอง
ครับสว่างวิ
สว่างวีระวงศ์นี่ แปดพันครับตัวนี้ห้องไว้ มา มาแนวใหม่โมเมนต์มาหอยขม โมเมนต์มาหอยต้มมาขายโมเมนต์ตัวนี้ เป็นเกาหัด แจ็คถุงบาทละเกาหัดนี่
หกสิบบาท
ถุงละหกสิบหาไหมครับ <laughs> เขียดเบิดแล้วเขียดเบิด จักรจันเบิดยังมาม่าครับ
ขายจักรจันทร์บ่ขาย แพงหลายบ่จะขาย
มันแพงหมดเดือนจักรจันนั่น ขายเกาหัดแทน
อาม่ากับมาไว้ไว้ก็บ่ได้
มันเบิดบุญ
ขาย
มันเน่าบ่มันเบิดบุญบ่
ตายไว้
โอ้อันนี้บ่ตายไว้นี่ครับเกาลัดนี่ ถุงละหกสิบบาท
สองถุงร้อยก็ได้
สองถุงร้อยก็ได้ โอ้ นี่ครับเอาย่างรุ่นไพ่เซ่ไปเลย เกาลัดครับ หุ่นไปแล้ว เกาลัดเกาลัดขายนี่ไปแล้วเอาตัวใหม่ตัวเอาตัวใหม่ นะครับผมโคมใหม่เป็นโคมแม่ลูกกัน
แม่ลูก
ลูกตัว ตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับหน้าตาแม่เพื่อน แม่ลูกลูกตัวผู้คมนี่แค่บาทครับ
สามหมื่นพัน
สามหมื่น หนึ่งพันบาทนะครับ นี่หน้าตาลูกไส้อันนี้ท้ายแม่ แม่ลูกแม่สูงร้อยสามสิบ บวกนี่ละ
สามห้า
สามสิบบวกสามสิบห้านี่อ่างหนาอ่างดี สามหมื่น
สามหมื่นเอ็ด
สามหมื่นหนึ่งพันบาท เอาเบอร์ติดต่อไปครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง ยังละต่อ
ลงหลัง
สามเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดเจ็ดหนึ่งโอ้ยขึ้นออกความมานี่ เอาแม่ลูกครับ สามหมื่นพัน เบิ้งเอา แต่ว่าก็ตามราคาตามสภาพเด้อพี่น้องเป็นลูกเทิร์กนำ แล้วก็แม่อาชี อันนี้แน่จักหน่อยนะครับตามสภาพ ลูกเทิร์กเอาต่อรองเอาไปเลี้ยงครับ ราคาปัจจุบันครับช่วงนี้นะครับผม เบาๆ